สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พิธินัทมังคลานนทชัย ศัลยแพทย์ออร์โธปิดิก เชี่ยวชาญด้านข้อเข่าและข้อสะโพก โรงพยาบาลธนบุรีสองครับ วันนี้จะมาให้ข้อมูลความรู้เรื่องแผนการรักษาผู้ป่วยข้อเข่าเสื่อมในระยะเริ่มต้นนะครับที่ผู้ป่วยเริ่มมีอาการข้อฝืดขัดนะครับหรือเริ่มมีอาการเสียวๆที่ข้อเข่าแล้วนะครับผมเราก็จะแนะนำเรื่องของการปรับพฤติกรรมก่อนนะครับไม่ว่าผู้ป่วยจะมาระยะไหนนะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของการรักษา เพราะว่าบางคนยังมีพฤติกรรมที่ทำให้เกิดอาการปวดขึ้นครับเช่นการนั่งกับพื้นหรือขึ้นลงบันไดบ่อยๆยกของหนักพวกนี้หากปรับพฤติกรรมเลี่ยงได้อาการก็จะไม่ค่อยปวดครับผมลดน้ำหนักนะครับหรือสร้างกล้ามเนื้อรอบข้อเข่าให้แข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าผู้ป่วยจะมาระยะใดก็ตามนะครับเป็นสิ่งที่เราให้ข้อมูลความรู้กับคนไข้ทุกคนแต่ถ้าเกิดทำดังนี้แล้วยังไม่ดีในระยะที่เป็นมากขึ้นนะครับหรือระยะที่เป็นรุนแรงผู้ป่วยอาจต้องการการรักษาเพิ่มเช่นการให้ยาทั้งยากินและยาฉีดนะครับปัจจุบันผู้ป่วยบางท่านก็กินยามาแล้วนะครับเราก็จะมีในเรื่องของที่โรงพยาบาลก็จะมีการฉีดน้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่าเทียมนะครับหรือพลาสมานะครับที่ดูดจากเลือดคนไข้มาเพื่อสกัดมาฉีดเข้าไปในข้อเข่านะครับช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการปวดข้อเข่าเสื่อมได้นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในผู้ป่วยที่เป็นข้อเข่าเสื่อมระยะปานกลางถึงระยะที่เป็นมากนะครับในระยะที่เป็นมากไม่ว่าจะกินแล้วฉีดแล้วยังไม่ดีขึ้นปรับพฤติกรรมก็เต็มที่แล้วหรือบางคนไม่สามารถปรับพฤติกรรมได้เนื่องจากที่บ้านต้องนอนชั้นบนหลายชั้นนะครับบางคนเลือกที่จะผ่าตัดรักษานะครับเพื่อปรับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นปัจจุบันการผ่าตัดที่ได้ผลดีก็คือการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะครับช่วยให้ผู้ป่วยกลับไปเดินได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเดินนะครับจากข้อเข่าที่เสื่อมก็จะเปลี่ยนเป็นข้อเข่าเทียมที่สามารถทำให้คนไข้ขยับเคลื่อนไหวได้โดยที่อาการปวดเสียวเนี่ยลดลงหรือไม่มีอีกนะครับผมหากใครมีข้อสงสัยหรือต้องการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อสามารถมาปรึกษาได้ที่แผนกกระดูกและข้อโรงพยาบาลธนบุรีสองที่อาคารหนึ่งได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดโมงถึง สองทุ่มนะครับ